ถ่ายรูปก่อนจะฝ่าพ่อจะ
ครับอ้าวสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ คุณพ่ออุดมนะครับผม
พ่ออุดมนะครับได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาได้หาสองเต็มๆเลยบอกพ่อ
ครับ โอ๊ย 52 เต็มๆแน่นอน
เอ้า งวดที่แล้วเราบ่ได้มาถ่ายบ่
ซื้อแล้วเพราะว่า
บ่
โอ้ยเห็นว่าบ่ได้มาถ่ายนี่ออกเสย
เนอะ
มันมันมาตั้งแต่
เงืดไหลาย
เข้าซุคนเลขคันบ่ทาย
มาตั้งแต่ทีแรกๆ
อ่าบ่
ช่วงหลังๆที่บ่ได้มามันก็เลย
หนูบ่ได้มางวดหนึง
เพราะว่ามัน มันเลขมันก็ มันได้มาเก้าเนาะ พ่อยังว่าคันมันดังมันบ่ออกเด้อเลขอั่น
อัน
ตัวพ่อ
งวด งวดที่บ่ได้มาน่ะ คือหนูนอนโรงพยาบาล
มันเก้า เก้าก็เก้าคักเก้าแน่ <laughs> มันก็เปลี่ยนไปพู้นแหล้ว ลงต่ำเลยแหล้วเลขอะ
ค่ะอ่ะ พี่น้อง
อืม
ค่ะ ว่าจะได้ก็พ่อ มันเป็นจั่งใดงวดนี้
แต่ว่า เลขงวดนี้มัน มันสิบ่เป็นเลขพี่เลขน้องไปจั่งซั้นบ่
ค่ะ
เลขพี่เลขน้องงวดนี้ของพ่อนี่เป็นสูตรคำนวณเลยเนาะ
อืม
แม่นสูตรสูตรคำนวณนำล่ะกับ
เป็นเลขสูตร
กับฝันนำแหน่
ฝันน้ำแน่
เอางวดที่แล้วอันหาสองนี่มันมาแต่ไสพ่อ
เอง 52พ่อก็ฝันเห็นบ้านเห็นหยังไปจั่งซั้นแหล้ว
อ๋อพ่อก็เลยตีเอา
อา มันบ้านสองหลังจั่งซี้แหม
เดี๋ยว F
พ่อเคยฝันคันเห็นบ้านมันเป็นหา
FC เดี๋ยวจะหาว่าอันเลขออกแล้วมาบอกทีหลัง โอ้ยบ่ได้มาพี่น้องนอนโรงพยาบาลอยู่แปดมื้อ
มันนั่น
บ่ได้
มา มาตั้งแต่ต้นต้นแหม
บ่ได้ออกคลิป
ค่ะ
บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
แต่ว่า
ต้องกินไข่มาเฮ็ดจังซี่นะ
บ่ได้เฮ็ด
แต่ว่างวดนี้พ่อยังว่ามันสิมีห้าอยู่
หืม
งวดนี้มีหาบ่ค่ะ
แม่น
งวดนี้มีห้าพอว่า
โอ้
ยังว่ามันสิมีห้าอยู่เดะ
อุดมแหน่อิหยังล่ะบัดอ้าวลงพิมพ์ เตรียมเขียน
อ่ะเล่าให้ FC ฟังพ่อคำว่ามีหาหาจังใดหาไปจะใดมาจะใดคือมั่นใจว่า
นี่สองเนี่ย
มันมีหา
เตรียมอืด
มันเลขมันบ่
สันเด้อ
มัน มันเลข อั่น ล่างกับเลขบนมัน มันตัวเดียวกัน
ค่ะ
คัน คันมันบ่เบิลอีกก็คือเป็นเลขพี่เลขน้องจั่งซี้
ค่ะ
ห้าหกรึห้าสาม ห้าสี่ไปจั่งซี้แหม
สี่ห้า สี่ห้าห้าหกไปจั่งซี้บ่พ่อ
แม่น ห้าหก
เลขพี่เลขน้อง อืม
อืมเลขพี่เลขน้อง
เพราะมัน คัน คันเบิลก็คือจั่งสองสองจั่งซี้รึห้าห้ารึสามสามอิหยังไปจั่งซี้แหม
ค่ะ
รึหกหกไปจั่งซี้ มัน มันเป็นเลขตัวเดียวกัน เลขล่างกับเลขบนน่ะ
บนกับล่างตัวเดียวกัน
แม่น เพราะว่ามันสิมีโอกาสเบิลได้
อืม โอกาส
พ่อจับเน้นๆให้ FC นะครับ
เอาบัดนี้ จับคู่
มีเลขวิ่งบ่ของพ่อ
ของพ่อมีวิ่งบ่ถ้าวิ่ง
เลขวิ่งเอาหกตัวเดียวนั่นแหล้ว
มีเลขวิ่งบ่
ฮะ
อ่าวิ่งหกตัว
มันมัน
วิ่งหก
เดียว
ห้า ห้าหกแหม มักห้าหกแหม
มักห้าหกเอาวิ่งหกตัวเดียว
แม่น
เขียนลงพิมพ์
อ่ะเฝ้าเขียนเฝ้าแล้วแล่นพี่น้อง
หกตัวเดียว บนรางเลยบ่พ่อ
ห้าหกสามนี่ล่ะสามหกห้าไปจั่งซี้ล่ะ
ตัววิ่งตัววิ่งนี่
สามห้าหกไปจั่งซี้ล่ะ
วิ่งบนหรือวิ่งล่างครับ
สามตัวพ่อ
แม่น
สามตัวให้ FC ตัวใดก็พ่อ
เอาอันสองห้าหกกับสามห้าหกนี่ล่ะ
สองห้าหกสามห้าหก
สองห้าหก สองห้าหกแล้วก็สามห้าหกอ่ะ เขียน พี่น้องเขียนไปพร้อมกันก็ได้เด้อสองห้าหก
นี่เอาอันสามสองชุดตัวนี้ล่ะบ่ได้เอาหลายดอกเพราะคันแบบจับวินกันก็คือจับสองคู่ก็เอ่อสองตัวก็จับไปเลย
ไปตัดเอา
อยู่ในนั้นล่ะ
สามห้าหกอ่ะกำลังเขียน
ขาสองตัวพอมักตัวใดพ่อ
พ่อมักห้าสามคันคันสองตัวมักห้าสาม
ห้าสาม
ห้าสาม
ห้าหกอยู่บ่พ่อ
แม่นสามห้าหกสองห้าหกแหม
ไปไปตัดเอาในหันเอา
ฝันเนี่ยบ่พ่อ วันนี้พ่อฝัน
แม่นแต่ว่าแต่ว่ามักสองตัวน่ะมักห้าหก
แม่นบ่พ่อ ห้าหกเอามีอีกบ่ครับ
ห้าหก
สองตัว
ห้าหกสามหกสองหกไปจั่งซี้แหม
อืม เอาเขียนอีกสองหาง
ห้าหก สองหกสามหก
แม่น
สองหก
คือเลขลาวเมื่อคืนโอ้
นั้นอยู่พ่อ
เอาอันพ่อซื้อวันศุกร์นั่น
สามหก
ซื้อสองหกหกสองแหม
ก็นั่นล่ะตัดครบเลย
ตัวละสามสิบมันมาออกมื้อคืนโอ้ยเสียดายคัก
มันบอกเมื่อคืน
สองหก
ที่ออกออกย้อนหลังมานี่
ห้าหกสองหก สามหกเขียนแล้ว
อ่ะสำหรับสายวิ่งสายลูด
วิ่งหกเม็ดเดียว
ครับวิ่งหกตัวเดียวนะครับ ก็จะมากที่สุดสองตัวคือห้าหกนะครับสามตัวก็อาจจะเป็นสองห้าหกนะครับ
เอาอันห้าสามห้าสามนำเนี่ย
นะ เออหาสาม
ห้าสาม
เออห้าสามหรือสามห้าจั่งซี้ก็ได้
ตัด ต่อกันลงมาห่างก็ได้นะ
ถ้าสองตัวมักจั่งซั้น
เอา
หางเที่ยมันก็ออกตัวหน้า
ตัด ซ้ำว่าตัดอยู่ในหันแล้วนั่นเนาะ
หางเที่ยมันก็ออกข้างหน้าแหม
ครับ นั่นโอเค
นะ ครบเนาะครับเนาะ
ครบแล้ว
พ่อฝันหรอบ่พ่องวันนี้
ฝันนี่ล่ะฝันเห็นบ้านนี่ล่ะเห็นบ้านฝันว่าเห็นบ้านหลังนั้นมันมักจะมีห้าเดะ
อืมยังว่าหาก็ยังอยู่อยู่เนาะครับเนาะ
แม่น
ฝันเข้ากับเลขคำนวณนะครับท่านผู้ชมสำหรับพ่ออุดม
มี
โมยังเพิ่มเติมนะพอเนาะเอาซ้ำในฝาก FC ก่อน
บ่บ่ส่ำนั้นล่ะส่ำนั้น
เบอร์โทรเรา
ครับ
ลง
เออ
เบอร์โทรลงให้แหน่
ลงเบอร์โทรให้เราเนี่ย
เพื่อ FC เพิ่นมันจั่งสบายเวลาเลขเข้าเราจั่ง
ถ้า FC อยากโทรมา เออ แม่น
เพิ่นจั่งได้เอง มี FC เพิ่น
ให้ได้โทรหาพ่อโดยตรงเลย
รองรับ
อ่ะคุณพ่อเบอร์โทร
เบอร์โทรก็ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้าศูนย์หกห้า
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
สาม
แม่น
เก้าสาม
แปดเก้าสี่หก
แปดเก้าสี่หกนะเป็นเบอร์โทรของคุณพ่ออุดมนะครับผู้ใดอยากได้ตัวเด็ดตัวดีครับคุณพ่ออุดมโทรมาได้เด้อครับเด้อศูนย์หกห้าสามเก้าสามแปดเก้าสี่หก
โซ่เลยครับ
โซ่เลยครับ
อ่ะครับ
พร้อมที่จะโซ่แล้วครับ
มาทีนี้
นั่นอาถ้าพี่น้อง FC เขียนไปพร้อมกันก็
FC เตรียมสมุดปากกาดินสอจดกันเลยครับเอาขึ้นแล้วครับพ่อขึ้นขึ้นนิดนึง
อาจจะได้ แล้ว
เอาขึ้นนิดนึงครับเอามองกล้อง
เอาขึ้นอีกนิดนึงพอโอเคพอ
ขึ้นนิดนึงครับอ๋อโอเค
ครับ
โอ้สุดยอดเลย
เอา
อ่ะชัดแล้ว
ชัดแจ๋วเลยค่ะ
ครับเอา ท่านนี้ก่อนก็ได้พ่อ
เดี๋ยวคนมาทางนี้
โอเค
ทางผลก่อน
อ่าสำหรับแนวทางของคุณพ่อ
อาทางคุณก่อน
ผู้มาไก่
อุดมนะครับเนาะให้วิ่งหกตัวเดียวเม็ดเดียว สามตัวก็จับให้สองชุดสองหางมีสองห้าหกสามห้าหกสองตัวก็ห้าหกสองหกสามหกแล้วก็ห้าสามนะครับสำหรับ FC ท่านใดอยากโทรสอบถามคุณพ่อก็เบอร์โทรอยู่ด้านล่างครับ ตัวสีแดงนะครับ ผมขอท่านโชคดีนะครับ ขอท่านโชคดีมีโชคลาภนะครับ
อ่ะพอมาทางนี้บัดนี้ นี่ มาแล้วมาทางบุรีรัมย์แล้ว สุรินทร์ได้ไปแล้วมาทางบุรีรัมย์กับกาฬสินธุ์แล้ว เอาบุญธรรม
อ่ะสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของคุณพ่ออุดมนะครับ
อธิบายให้ FC ฟัง
เดี๋ยวแอดมินจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางสายวิ่งสายรูดนะครับโตเดียวคือเด็กหกเด้อครับเด้อสำหรับแนวทางสามโตคุณพ่อนะครับ วงกลมสีแดงๆสำหรับคนทุนน้อยนะครับสองห้าหกนะครับ และสามห้าหกอย่าตัดถิ่มเด้อตัวกันสามหาหกก็อย่าลืมเด้อครับเด้ออ่ะสำหรับแนวทางสองโตนะครับ วงกลมสีแดงคือห้าหกนะครับ ตัวกันห้ามตัดทิ้ง 2 6 3 6 และ 5 3 อย่าลืมไปกลับเด้อครับเด้ออ่ะสำหรับเบอร์โทรนะครับ ผู้ใดอยากได้โตเด็ดโตดีกับของคุณพ่ออุดมนะครับ โทรมาได้นะครับ 0 6 5 3 9 3 8 9 4 6 นะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ
ครับอ่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ